วิวริมโขงค่ะ ฝั่งนู้นคือเรือสำราญนะคะ จะล่องแม่น้ำโขง ยามเย็นค่ะ ชมวิว เดี๋ยวซูมไปตรงนู้นเห็นไหมคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ฝั่งนู้นเป็นลาวค่ะ อันนั้นคือเทือกเขาค่ะ ที่นี่สวยมากนะคะ วิวเหมือนต่างประเทศ แต่ที่นี่ประเทศไทยนะคะ นครพนม ด้านหลังเราก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ มีร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า แล้วก็ขายอาหาร เดินยิงยาวได้เป็นหลายกิโลค่ะ คนนครพนมชอบออกกำลังกายค่ะ ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นมีคนวิ่งเดินออกกำลังกายค่ะ ชีวิตสโลไลฟ์ที่นครพนมไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศ
ที่